สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมาในคาบโจรปลาจักหน่อยครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ เราจะมากินอาหารร้านหรูครับ ตอนนี้ผมกบสายป่าครับอยู่ที่ครัวเวียงจันทน์บ้านเวียงโคกครับพี่น้องครับ คือหลังจากที่ผมทำคลิปแล้วได้ตังค์นะครับ นี่ครับ ผมก็จะมากินอาหารร้านหรูนะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศ แต่บอแมนผมใจครับบอกสุฟังซื้อครับก็จะมีเจ้าภาพมาเลี้ยงครับ และนี่ก็คือน่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับนี่ครับ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเราแล้วจะมาเลี้ยงนะครับ พี่ปอยใช่ไหมครับพี่ปอยใช่ไหมครับที่จะมาเลี้ยงครับ สวยครับ สวยแบบเรียบๆหรูๆครับคลาสสิกครับผมบรรยากาศเย็นร่มรื่นครับ นะครับผัดเผ็ดหมูป่าครับ แล้วก็ ต้มยำกุ้งนะฮะ ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
พริกไทยอร่อยกว่าผัดเผ็ด
โอ้โหอันนี้คือ สปาเกตตี้ขี้เมานะครับ โอ้ยกุ้งครับ จุกๆนะครับ
รถไม่คงมีดอก
กุ้งครับกุ้งจุ้งครับจุ้งไง
ไปผู้เดียว
ปลาหมอเราเลือกเอาขนาดใด
กุ้งครับ ตัวละ400ครับผม จุกๆครับ
กระทะ
จุกๆครับ อันนี้คือ
นั่งเบิ่งเลยข่อย
นี่เกิด
กุ้งครับไซส์ใหญ่ครับผม คือตัวนี้ตัวเดียวครับ400ครับ
กินบ่ได้น้ำเพิ่น
เดี๋ยวกบสายป่าจะมาลองชิมรสชาตินะ
จะสวนบ่
ว่าจะ
แซ่บบ่
แซ่บแล้วพร้อมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ
มา
แต่
ซิมเดี๋ยวซิมไหม ซิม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 
จะขอกินตรงมันกุ้งก่อนนะฮะ
กินยังก่อน
อย่าวางเต็นท์ลงน้ำเด้อแห่งอยู่ไกลริมโขง
ขนมปังครับผม
โอ้โห
ขนมปังเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินกับขนมปังนะครับ คือวันนี้เรามาในสไตล์ฝรั่งนะครับ เบื้องหน้าครับเบื้องหน้า <laughs> ลาบปากกบสายป่าครับพี่น้องครับ
ที่ยังก่อนคนว่าอัน ใส่น้ำจิ้มดิ
โอ้
เออ
นี่ครับ คือผสมกับเนื้อกุ้งกับมันกุ้งใส่กันครับพี่น้องครับ
คนละ 400 กุ้งมังกร
สุดยอดครับ
กุ้งมังกรเขาเรียกกุ้งมังกร
หวานเจี๊ยบครับ
ร้านไหนร้านไหนบอกเพิ่นเนี่ย
ตอนนี้ครับ ผมอยู่ที่ ครัวเวียงจันทร์ครับบ้านเวียงคุกครับพี่น้องครับ ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ แล้วก็ยังมีครับ กุ้ง ชุบแป้งทอดครับ นี่ครับ
กวางเนี่ยรถขี่โค้งได้
ตามรับมันก็ต้องตวงแล้วเนาะ
ร้านคอนเสิร์ตก็ได้
สเต็กนะครับ โอ้โหสเต็กโคขุนอย่างดีนะครับเอ้ยมือนี้กบสายป่าเป็นผู้ดีครับพี่น้องครับ เราจะใช้ สวยครับ จังหลายก็แหละ
หาอยู่คนนี้
โอ้โห โอ้ขึ้นเหนียวแท้
เหงา เหมือนแย่ไงก็
นี่ครับสเต็กโคขุนครับ สู่คาเปียบ้านเฮาบ่ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ครับแต่ว่า วาสนาปากกบคือสิบ่ฮอดนะครับเพราะว่า
อิ่ม อิ่มแล้วบ่
คันเอาตามความเป็นจริงนะครับ ก็คือสู่เนื้อย่างบ้านเฮาบ่ได้เจียวเพียนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นอาหารหรูครับ อาหารฝรั่งครับ แกะอะไร
อืม
อันนี้ตัวแรกของกบสายป่าครับเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัวครับ และก็อันนี้คือตัวที่สองครับวันนี้กบสายป่าสัตว์กุ้งเน้นๆครับพี่น้องครับ